ข่าวว่าพี่หมูเนี่ยเลี้ยงลูกแบบสมบุกสมบันมาก
อืม
เลี้ยงไงคะพี่
ใช่ค่ะ ก็พี่หมูจะจะเน้นเล่นไม่ไม่เน้นเรียนเท่าไหร่อย่างเวลาแบบว่าไปโรงเรียนเลิกเรียนกลับมาสิ่งแรกที่พี่หมูจะถามเลยคือไปเล่นหรือยัง
ค่ะ วันนี้เล่นอะไรมาบ้าง
เพราะว่าน้องนายเนี่ยเขาเป็นเด็กอ้วนตั้งแต่เด็กๆเราก็เลยแบบว่าให้เล่นให้ออกกำลังกายเยอะๆเน้นไปทางกีฬาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
หลังๆนายบอกเล่นครับเล่นแล้วค่ะเล่นตุ๊กตาบาร์บี้อยู่ครับ
แหม
อ๋อเน้นเน้นเน้นเล่น
แต่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเห็นบอกเคยเป็นฮีโร่ด้วย
เหรอ
โอ้โห
ไปทำอะไรมาเออ
ทำอะไรคะ
มีวันหนึ่งก็คือมีคุณแม่จูงลูกมาสองคนร้องไห้ไปเลยมาเคาะกดติ้งนองหน้าบ้าน
หน้าบ้าน
เลี้ยงลูกยังไงคะเนี่ยให้มันลุมต่อยลูกดิฉันเนี่ยดูสิเนี่ยแบบว่าร้องไห้ขนาดนี้
อ้าว
อ้าวนี่ฮีโร่เหรอฮะ
ลุมต่อย
เราก็ตกใจมากน้องนายตอนนั้นปีนหลังคาอยู่อยู่บนหลังคาใช่ไหมคะก็ดันโผล่หน้าออกมาตอนนั้น
อ้าว
ก็เรียกเรียกเพื่อนชื่อจีโน่ถูกป่ะ
มา
เฮ้ยจีโน่ว่าไงเป็นไงมั่งปรากฏว่าจีโน่เห็นหน้าน้องนายเอ้ยนายขอบใจนะ
อ้าว
อ๋อพี่นายเขามาช่วยอะครับคือโดนโดนเด็กคน
อืม
โดนรุม
อื่นลุมต่อยอยู่แล้วว่าพี่นายเนี่ยเข้าไปห้ามเข้าไปช่วย
อืม
แล้ว
แต่บอกให้มีเหตุการณ์ช่วยชีวิตด้วยนี่
เออไปช่วยชีวิตใครอะไร
อ่าอันนั้นอันนั้นก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือไปเที่ยวกันที่เกาะกูดแล้วก็ไปกระโดดข้ามสะพานก็คือสะพานที่เป็นท่าเรือนะคะที่มันยื่นออกไปตรงทะเลยาวๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ชวนกันกระโดดสะพานตุ้มเพื่อจะว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง
ไปทำอะไร
อืมอืมอืม
ก็ว่าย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 ไปถึงครึ่งทางแล้วปรากฏว่าน้องนายก็ยังว่ายไปต่อแต่เพื่อนน่ะหยุดว่ายแล้วก็ร้องไห้ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ไหวแล้วยืนไม่ไหวแล้วยืนไม่ถึงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว อ้าว
เออ
แล้วปรากฏว่าคุณพ่อของของน้องต๊อบเนี่ยก็ก็กำลังจะถอดเสื้อโดดลงไปแต่มันก็ต้องใช้เวลาในการแบบว่าย
ไปถึง
กว่าจะว่ายไปถึง
เข้าหาไปถึงอะไรอย่างเงี้ยน้องนายเราก็ได้ยินน้องนายว่าต๊อบยืนสิยืนยืนถึงแต่น้องต๊อบก็ไม่ยืนคงตกใจเด็กคงตกตกใจมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
เออ
แล้วปรากฏว่าพ่อกำลังว่ายไปแต่หันไปอีกทีนึงก็เห็นลูกหมูเนี่ยยืนอุ้มเพื่อนอยู่
จริงเปล่านาย
น้ำก็ปิ่มๆอยู่ตรงจมูกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบตัวเองยืนถึงไงฮะแล้วเพื่อนตกใจยืนไม่ถึงก็เลยไปอุ้มเพื่อนไว้เฮ้ยเนี่ยยืนถึงแล้วก็ชูเพื่อนไว้อย่าง
อ๋อน้ำก็
ความความจริงเขาก็ยืนถึงนะฮะแต่ว่าเขาแบบไม่รู้ตกใจ
นี้ค่ะ ตกใจเขาตกใจ
เออเออ
ตกใจ
ใจซะก่อน
คุณไม่ได้ตกใจนี่คุณได้ข่าวว่าคุณตกหลังคาบ้านนี่หลังคาบ้านเนี่ยยังไงคะ
ตกหลังคาบ้านด้วยเหรอ
ครับตอนนั้นพี่เลี้ยงเขาจะไปขึ้นไปกวาดเออใบไม้บนหลังคาใช่แบบแล้วทีนี้เขาก็เอื้อมไม่ถึงผมก็เลยบอกเดี๋ยวผมกวาดให้
ฮะ อืมอืม อ่า
เขาไปกวาดให้ก็ได้ยินเสียงกึกนิด
อ่าขวาให้
เออ
นึงแล้วอยู่ดีก็ตกลงมาเลย
ตกเลย
ทะลุหลังคาลงมาเหรอ
หล่นมาเหมือนสไปเดอร์แมนเลยฮะแบบเกาะเกาะ
ยังไง ก่อไว้
อ๋อ
กลับมาดูเหตุการณ์ที่บ้านเนี่ยมองขึ้นไปเนี่ยทะลุเป็นสองชั้นน่ะหลังคาหนึ่งแล้วก็ฝ้าเพดานหนึ่งอะไรเงี้ยตอนกลางคืนฝนตกก็เอากระมังมาแบบรองน้ำฝนไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ฝ้า
บ้านนั้นเป็นบ้านซุกซน
อืม
สนุกสนานแต่บ้านนี้เป็นเชิงวิชาการมาก
โอ้โห
นี่
จริงเหรอบ้านคุณแหวน
นี่ฮะเรียนต้องเก่งไปเลยลูกนั่งทำกันบ้านตรงนี้เดี๋ยวน้ำมาเสิร์ฟ
แม่คุมอย่างนี้เหรอ
อย่างนี้
อู้ก็ไม่ถึงอย่างนั้นละค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่มีเวลาทำอะไรเลยอะค่ะ
นี่ไง
ทำไมคุณจัดอะไรให้เขา
ก็คือเป็นเขาเป็นคนที่อยากเรียนเองเขาขอเรียนทุกสิ่งทุกอย่างจนเขาบอกว่าเจ็ดวันเนี่ยเขาเรียนไม่พอ
เรียนไม่พอ
ค่ะจริงหรือเปล่าคะ
ก็คือวันจันทร์เรียนบัลเล่ต์วันอังคารเรียนแจ๊สกับบัลเล่ต์วันพุธเรียนยิมวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะคะจะเรียนยิม
แล้วหนูเรียนทุกวันเจ็ดวันแล้วหนูแบบไม่อยากไปเที่ยวเที่ยวกับเพื่อนหรือเล่นกับเพื่อนอะไรมั้ย
ก็อยากค่ะเหมือนคุณแม่เขาอะอยากให้เรียน
นั่น
ไม่แต่ว่า
นั่นไง
แหวนคุณพูดมา
มี มีก็เมื่อไม่นานนี้เพิ่งไปสยามมาไงคะ
สยามก็ไปแบบ
ครั้งแรก
เหมือนแบบเดือนเดือน
ไป
เดือน
ไปครั้งแรกนายไปมากี่ครั้งแล้วลูกสยาม
โอ้นับไม่ถ้วน
บ้านนี้เขาก็เข้มตารางนะคะเรียนก็ต้องเรียนนะกิจกรรมก็ทำบ้านนู้นคุณหมูเขาจะเน้นงงมากเลยเข้มงวดเรื่องภาษาไทยนี่มันคืออะไรยังไงคะ
ก็เขาเรียนอินเตอร์ใช่ไหมคะโรงเรียนอินเตอร์โดยปกติเนี่ยเขาจะให้เรียนภาษาไทยแค่อาทิตย์ละหนึ่งชั่วโมง
ถูก
ค่ะเพราะฉะนั้นเด็กอินเตอร์ภาษาไทยก็จะไม่แข็งแรงแต่นี้สำหรับหมูเนี่ยไม่ได้คือส่งให้ลูกรู้รู้จักความเป็นอินเตอร์แล้วเนี่ยความเป็นภาษาไทยเนี่ยก็อย่าทิ้งหมูก็จะไปศึกษาพันธ์ไปซื้อแบบเรียนภาษาไทยของของชั้นเรียนสมมติตอนนี้เพื่อนเขาเรียนถ้าเทียบกันอยู่ชั้นมหนึ่งก็ซื้อของมหนึ่งมหกก็ซื้อของป
แล้วพี่สอนเองไหมคะ
หกมาแต่ละ สอนเองค่ะ
ให้เขาอ่านเขียนเพราะเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะนะพวกเรียนอินเตอร์เนี่ยบางบ้านเป็นบ้านคนไทยที่ฉันเจอนะคะคนไทยแท้ๆแต่พอลูกเข้าบ้านปั๊บพูดภาษาอังกฤษกับลูกอีกแล้วแล้วลูกก็โอ้สำเนียงไทยก็ไม่ได้สำเนียงภาษาอังกฤษก็ติดพ่อแม่มันมาก็ไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลย
เอาจริงเอาจังกับการซ้อมมากมุมานะสุดๆเลยขนาดไหนครับ
คือจริงๆเรื่องการเล่นกอล์ฟเนี่ยสำหรับสำหรับพี่หมูเวลาส่งเขาเรียนอินเตอร์เนี่ยค่าเทอมค่าอะไรค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็หนักสำหรับพี่หมูมากอยู่แล้วใช่ไหมคะทีนี้มาเจอค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับกอล์ฟอีกเนี่ยก็เลยพี่ตอนแรกพี่หมูก็บอกเขาว่าไม่ไหวเขาก็ขอบอกว่า คุกเข่าขอร้องเลยวันนั้นบอกว่าพอพอเขาไปไปไปได้เล่นแล้วเนี่ยเขาหลงรักแล้วก็โปรอะไรที่หลายๆคนก็บอกว่าเขาเล่นได้ดีแล้วเขาก็จะไปได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาคุกเข่าบอกขอแต่แม่ฟังแล้วเนี่ยเข่าทรุดเลย หลังจากนั้นเขาก็จริงจังมากขนาดที่ว่าคือเวลาไปโรงเรียนเนี่ยก็ขึ้นรถโรงเรียนมากลับก็กลับรถโรงเรียนทีนี้เราก็ผูกรถโรงเรียนไว้แล้วมารับโรงเรียนตอนที่บ้านแต่ตอนเย็นเนี่ยถ้าจะไปซ้อมต่อเนี่ยแม่ไม่รับผิดชอบแล้วลูกแล้วลูกจะซ้อมยังไง
แม่ต้องทำงาน
แล้วน้องนายจะไปยังไงล่ะครับเขาก็พูดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องนายหาทางไปเองอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตารางซ้อมของของนาย
หนักไหมเออหนัก
ก็พอเลิกเรียนทุกเย็นผมก็จะไปซ้อมที่สนามกอล์ฟนวลจันทร์กับโปหนุ่ม หรือไม่ก็มาที่สนามกอล์ฟปัญญา
กี่ชั่วโมงคะ
สักสี่สี่ชั่วโมงครับ
สี่ชั่วโมงทุก
วันละ
แต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์ผมซ้อมประมาณหกถึงเจ็ดชั่วโมง
โอ้โหเขาเจอสิ่งที่เขาชอบ
เออนะ
ก็ยกความดีให้คุณแม่บ้างนะคะอย่างหมูเห็นบอกที่บ้านไม่มีการซื้อของเล่นให้ลูก
ก็
ทำไมล่ะ
ตั้งแต่เล็กจนโตจะไม่มีการซื้อของเล่นแต่ว่าของเล่นที่หมูจะซื้อให้ก็จะเป็นอุปกรณ์กีฬาหมดเลย ก็จะเป็นฟุตบอลกระสอบทรายเอ่อนวมชกมวย
แต่พี่ก็ซื้ออุปกรณ์แล้วพี่ทำไมต้องเล่นต่อยกับลูกด้วยคะ
ใช่ค่ะ พี่หมูก็จะเป็นคนสอนเขาชกว่าชกยังไงให้เจ็บเตะก้านคอไปเป็นยังไงต้องท่าอะไรยังไง
เอาแล้วพี่
คะ
ท่าเธอมาจากไหน
ไม่น่าคุณคุณอยู่คนเดียวมานาน คุณเล่นเตะกระสอบทรายเล่นช
แล้วแล้วพี่ไปดูท่าเธอมาจากไหนคะ
ดูในทีวีเห็นทีวีเขาเตะต่อยอย่างเงี้ยแล้วก็จำจำจำเออเดี๋ยวไปสอนลูกเราต่อดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประกอบกับหมูเลี้ยงลูกคนเดียว
ค่ะ
คือเหมือนเหมือนกับเรามีความเป็นผู้หญิง สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยเขาจะเห็นเรานั่งแต่งหน้านั่งแบบว่าทำผมแต่งตัวไปงาน เราก็ไม่อยากให้เขาเห็นภาพอย่างนั้นบ่อยๆใช่ไหม
แต่คุณไม่ทราบเหรอคะน้องนายเวลาไปตีกอล์ฟก็ทาปากเหมือนกัน
คะ
เกิดความรู้สึกผิดขึ้นมา
ค่ะ
ฉันต้องไปแล้วล่ะทำไมมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นฮะ
ก็แหมไปเดินสนามกอล์ฟอะสิบแปดหลุมอะคุณลิงเนาะ
มันร้อนนะพี่
มันแบบมันร้อน
หน้าเราจะขึ้นนะ
ใช่แล้วเราก็เป็นนักแสดงเราก็ต้องถนอมหน้าถนอมอะไรเราไว้ทำงานใช่ไหมคะ เราก็เลยบอกเอองั้นลูกไปนะลูกแม่เดี๋ยวแม่รอรออยู่บ้านแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาศัยอาศัยรถของคุณแม่เพื่อนบ้าง ลูกของโปรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แวะรับกันปะ
เอ่อติดรถไปด้วย จนวันหนึ่งเนี่ยเขาได้แชมป์ที่ที่เป็นพิธีกรประกาศรับรางวัลบอกอ๋อน้องนายที่ติดรถเพื่อนมาบ่อยๆนะคะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประกาศบนเวทีอย่างนี้
อ่ะแล้ววันนั้นพี่อยู่กับในงานไหม
พี่ไม่อยู่
อ้าวเรารู้ได้ไง
เขาก็ถือถ้วยรางวัลมาให้เราที่บ้านบอกแม่ครับ วันนี้ผมได้แชมป์แล้วก็แบบบอกว่าวันเนี้ยพี่พี่แหม่มที่ประกาศเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อน้องนายที่ชอบติดรถอาศัยรถชาวบ้านมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกโอ้หลังจากนั้นเราก็เลยไปเราต้องไปใช่ค่ะ
ดีใจไหมลูกเวลาคุณแม่มา
ก็ก็ดีใจครับอยากให้แม่เห็นผมตีบ้าง
นี่
อยากได้กำลังใจเนาะ
ส่วนคุณแม่แหวนคุณแม่แหวนทุ่มเทอย่างหนักเหมือนกัน
อืม
เรียกว่าชุดชุดของลูกเนี่ยยิมนาสติกนี่ปักเลื่อมเองทุกชุดเหรอ
โอ้โหจริงเหรอพี่ ที่เห็นเมื่อสักครู่ในทีวีนะคะ
ทำเองหมด
พี่ปักเองเลย
มันต้องมีการประดับเพราะชุดยิมนี่เขาจะต้องโอ้โหแวบกัน
สวยๆ
หรูอลังการกันสุดฤทธิ์มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาจะต้องใส่เป็นเล่นกรุ๊ปและคุณแม่ทุกคนต้องปักหมดเลย ก็ไม่ทราบจะไปพึ่งใครแล้ว เอาวะปักก็ปักก็เลยไปให้เขาสอนว่ายังไงจับยังไง
อ๋อพี่ก็ไม่เคยปักอะไรอย่างนี้มาก่อน
ไม่เคยค่ะ ก็เลยมาหัดปักชุดแรก แล้วพอไปใส่เขาก็ชอบเขาบอกว่าให้แม่นี่แหละปักเองทุกชุด
เห็นบอกว่าขนาดหลังเวทีคอนเสิร์ตพี่แหวนยังเอาไปปักเลยใช่ไหม
ค่ะ ก็มันถึงภาวะคับขันค่ะ มันจะแข่งอยู่อีกไม่กี่วันนี้แล้ว แล้วคอนเสิร์ตก็ต้องขึ้นเขาไปนาเมาส์กันดิฉันก็นั่งจับปักชุด
เออแล้วพวกนี้พวกนักร้องคนอื่นเขาเห็นพี่แล้วเขาว่าไงมีแซวไหม
ใช่นะแอมนะอู้เอ่อป่าตุ๊กเลยบอกเออดีเว้ย อยากเป็นลูกไอ้แหวนมัน
ได้จะได้สักชุดสองชุด
เอออยากลูกเราก็นั่งปักแต่ดีนะคะ กลายเป็นว่ามีสมาธิดีมากทำให้ใจเราไม่วอกแวกค่ะ